ฮัลโหล ฮัลโหล test เริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันตามนัดเลยนะคะ กับการไขข้อสงสัย อาการปวดไหล่ข้อไหล่ติดนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า frozen shoulder ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการดูแลตัวเอง แล้วก็การรักษาตัวเองในภาวะข้อไหล่ติดนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักของโครงสร้างข้อไหล่กันก่อนค่ะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่วงสุดท้ายเราจะมาช่วยกันตอบคำถามไขข้อสงสัยกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ข้อไหล่นะคะ เป็นข้อต่อที่สำคัญอันหนึ่งของร่างกายค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกระดูกหัวไหล่ ซึ่งมาจากกระดูกต้นแขนนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกบ้องหัวไหล่ ซึ่งมาจากกระดูกสะบักค่ะ ลักษณะทางกายภาพนั้นจะคล้ายกับลูกกอล์ฟนะคะ ที่วางอยู่บนแท่นค่ะ ดังนั้นจึง ไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่เนาะข้อไหล่เนี่ยอาศัยความมั่นคงนะคะจากเยื่อหุ้มข้อไหล่เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อโดยรอบค่ะเพื่อให้สามารถขยับได้ตามต้องการนะคะอย่างรูปที่3ที่เราเห็นอยู่ค่ะจะเห็นได้ว่ารอบๆข้อไหล่เนี่ยมีเส้นเอ็นมีกล้ามเนื้อนะคะช่วยยึดเพิ่มความมั่นคงของข้อไหล่ค่ะ ข้อไหล่ติดคืออะไรคือภาวะที่ทำให้ผู้ป่วยนะคะมีอาการปวดไหล่และมีการขยับข้อไหล่ได้ลดน้อยลงค่ะมักจะเริ่มจากการขยับได้น้อยๆก่อนค่ะแล้วก็เช่นไม่สามารถยกไหล่ได้สุดช่วงหรือว่าเอามือไขว้ไปทางด้านหลังได้สุดช่วงนะคะถ้าไม่ได้รับการรักษาก็จะมีโอกาสที่จะติดมากขึ้น จนขยับได้น้อยหรือว่าขยับไม่ได้เลยค่ะพบได้ประมาณ 2-3% นะคะในช่วงอายุ 40-60 ปีส่วนใหญ่นะคะจะเกิดกับผู้ชาย ขอโทษค่ะเกิดกับผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายนะคะ และเราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเรามีอาการข้อไหล่ติดหรือเปล่า คือเรามีอาการเจ็บหรือปวดขณะเคลื่อนไหวหัวไหล่ มีอาการปวดเมื่อยกแขนขึ้นเหนือศีรษะมีอาการปวดเมื่อกางแขนขึ้นเหนือศีรษะนะคะหรือว่าเริ่มรู้สึกปวด ขณะเอื้อมมือไปรูดซิปทางด้านหลังค่ะหรือว่าเราเริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะตอนนี้เรา ยกแขนขึ้นสระผมได้ลำบากมากขึ้นนะคะหรือว่ารู้สึกแต่งตัวใส่เสื้อได้ลำบากค่ะหรือว่ามีอาการปวดไหล่ตอนกลางคืนค่ะ สาเหตุของข้อไหล่ยึดติดนะคะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการอักเสบและการหนาตัวของเยื่อหุ้มข้อค่ะก็พออักเสบหนาตัวขึ้นก็จะเป็นผังผืดนะคะทำให้เคลื่อนไหวข้อไหล่ได้น้อยลงซึ่งจะเกิดจากการทำงานหนักๆการใช้กิจกรรมในชีวิตประจำวันการใช้งานซ้ำๆติดต่อกันเป็นระยะเวลานานค่ะเช่นการพิมพ์งานเป็นระยะเวลานานหรือการที่เราใช้ท่าทางที่เคลื่อนไหวข้อไหล่ซ้ำๆนะคะจนก่อให้เกิดการเสียดสีและอักเสบของเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อไหล่ค่ะในผู้สูงอายุนะคะก็ มาจากอาการเสื่อมจากการใช้งานมากขึ้นค่ะอย่างในรูปนะคะเราจะเห็นว่ารูปแรกค่ะข้อไหล่เนี่ยเป็นข้อไหล่ปกตินะคะแต่รูปถัดมาเราจะเห็นได้ว่าเอ็นกล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่เนี่ยค่ะมีอาการบาดเจ็บเมื่อมีอาการบาดเจ็บเนาะก็อาจจะอักเสบและเกิดการหนาตัวขึ้นทำให้ข้อไหล่ค่ะเคลื่อนไหวได้ลำบากค่ะ การวินิจฉัยอาการไหล่ติดนะคะเมื่อเราไปพบแพทย์เนาะแพทย์ก็จะสอบถามอาการและตรวจร่างกายทั่วไปค่ะจากนั้นจะตรวจดูบริเวณคอและไหล่ดูความเคลื่อนไหวความแข็งแรงของข้อต่อบริเวณนั้นนะคะรวมไปถึงมีการกดบริเวณหัวไหล่เพื่อประเมินอาการค่ะ ในกรณีที่ไม่สามารถสรุปผลได้แน่ชัดนะคะแพทย์อาจมีการตรวจด้านอื่นๆเพิ่มเติมค่ะเช่นการตรวจเลือดเพื่อค้นหาสาเหตุที่อาจมาจากปัญหาสุขภาพนะคะเช่นโรคเบาหวานหรือว่าภาวะรูมาตอยด์ค่ะการเอ็กซเรย์ข้อไหล่เป็นการถ่ายภาพรังสีของกระดูกและเนื้อ รอบๆนะคะ เพื่อดูความผิดปกติค่ะ การเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือที่เรารู้จักกันว่า MRI ค่ะ เพื่อดูความผิดปกติของกระดูก เนื้อเยื่อและน้ำไขกระดูกนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่เราสงสัยว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดเส้นเอ็นฉีกขาดค่ะ ถัดมาเป็นการตัดชิ้นเนื้อนะคะ ในกรณีที่สงสัยว่าอาจจะมีก้อนเนื้องอกหรือเนื้อร้ายอยู่ในบริเวณข้อไหล่ค่ะ หลังจากที่เราเนาะรู้จักโรครู้จักตัวข้อไหล่ รู้จักอาการของข้อไหล่ติดกันแล้ว เรามารู้จักตัวโรคให้ลึกขึ้นกันดีกว่าค่ะ โดยที่มารู้จักระยะของโรคข้อไหล่ติดนะคะ
ค่ะสำหรับระยะของโรคข้อไหล่ติดนะคะ ระยะของโรคข้อไหล่ติดเนี่ยทั้งหมดก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ระยะด้วยกันนะคะ ระยะแรกก็คือระยะปวดหรือที่เรียกว่าระยะ freezing นะคะ ระยะที่ 2 คือระยะติดแข็งค่ะ ที่เรียกว่าระยะ frozen และระยะสุดท้ายนะคะ คือระยะฟื้นตัวคือระยะ thawing นะคะ ซึ่งในแต่ละระยะเนี่ยระยะแรกระยะปวดจะรู้สึกว่าอาการปวดเนี่ยจะมีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไหล่ของเราเนี่ยยังไม่มีการติดแข็งนะคะ ในระยะที่ 2 ระยะติดแข็งระยะเนี้ยอาการปวดเริ่มลดลงนะคะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวของแขนเนี่ยช่วงองศาการเคลื่อนไหวเขาก็ลดลงเช่นกัน ส่วนในระยะสุดท้ายนะคะ คือระยะฟื้นตัว ระยะนี้ในบางคนนะคะ อาจจะยังมีอาการเจ็บเล็กๆนะคะ หรือบางคนก็คือไม่มีอาการเจ็บเลย แต่ว่าองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยก็ลดลงนะคะ คราวนี้เราไปดูกันว่าแต่ละระยะเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง และการดูแลรักษาจะต้องทำอย่างไรนะคะ เรามาดูกันที่ระยะแรกระยะปวดนะคะ ในระยะนี้นะคะจะกินระยะเวลาอยู่ที่ 2-9 เดือนค่ะ โดยอาการในระยะนี้นะคะ อาการปวดเนี่ยจะค่อยๆเป็นมากขึ้นนะคะ จะมีอาการปวดเมื่อมีการเคลื่อนไหวที่ข้อไหล่ปวดมากนะคะ ในระยะเวลาในตอนกลางคืนนะคะ จนรบกวนการนอนเลย ช่วงองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยจะค่อยๆลดน้อยลง แต่ว่ายังไม่มีอาการติดแข็งนะคะ จะมีอาการปวดน้อยเมื่อเป็นช่วงระยะเวลากลางวันนะคะ ในการดูแลรักษานะคะ สิ่งที่ถูกวิธีที่ควรทำเลยก็คือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อรับยาแก้ปวดและยาต้านอักเสบนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยนะคะ ก็คือการรักษาโดยกายภาพบำบัดนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการที่เราจะต้องไปนวดนะคะ การนวดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้การอักเสบเนี่ยมีมากขึ้น และเราอาจจะมีอาการปวดมากขึ้นนะคะ ค่ะในระยะต่อไปนะคะ คือระยะติดแข็งค่ะ ระยะนี้นะคะจะกินระยะเวลาอยู่ที่ 4-12 เดือนนะคะ ในระยะติดแข็งเนี่ยอาการปวดเนี่ยจะค่อยๆลดลงนะคะ แต่ว่าอาการตึงเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาการติดแข็งเนี่ยทำให้ข้อไหล่เนี่ยเคลื่อนไหวได้ลำบากนะคะ ทิศทางการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยก็จะลดลงนะคะ จนรู้สึกมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อหัวไหล่จนถึงต้นคอนะคะ ส่งผลทำให้ทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยได้น้อยลง ระยะนี้นะคะ การดูแลรักษาเนี่ยก็คือการทำกายภาพบำบัด โดยทางกายภาพบำบัดนะคะ จะทำการดัดดึงข้อต่อของเรานะคะ เพื่อช่วยทำให้อาการของข้อไหล่ที่มีอาการปวดเนี่ยเป็นไปได้ปกติอย่างเร็วขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่มาทำกายภาพแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ป่วยจะต้องทำก็คือจะต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยในการยืดกล้ามเนื้อหรือออกกำลังกายควบคู่ไปกับที่นักกายภาพบำบัดออกแบบให้เหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับระยะสุดท้ายนะคะ คือระยะฟื้นตัว ระยะนี้นะคะจะกินระยะเวลาอยู่ที่ 5 เดือนถึง 2 ปีนะคะ โดยในระยะฟื้นตัวเนี่ยอาการปวดนะคะจะลดลง แต่ว่าช่วงการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยก็จะลดลงเช่นกันนะคะ ในระยะนี้นะคะ การดูแลรักษาตัวเองก็คือการทำกายภาพบำบัดเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าการทำกายภาพบำบัด มันจะมีการออกกำลังกายเนาะ ถ้าหากว่ามีการรักษาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย แต่อาการไม่ดีขึ้นภายใน 4-6 เดือนนะคะ ทางแพทย์อาจจะพิจารณารักษาโดยการผ่าตัด เช่นการดมยาสลบเพื่อดัดข้อไหล่ หรือการผ่าตัดส่องกล้องไปตัดผังผืดที่เนื้อเยื่อที่มีปัญหานะคะ ในบริเวณข้อไหล่ของเราได้ค่ะ
การรักษานะคะในปัจจุบันเนาะมีการรักษาได้ทั้งหลายวิธีค่ะ ทั้งการใช้ยาต้านอักเสบ ยาลดปวด การผ่าตัด หรือแม้แต่การรักษาด้วยกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากค่ะ เนื่องจากไม่ต้องผ่าตัดนะคะ โดยใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเนี่ยแล้วก็ใช้การขยับดัดดึงข้อไหล่ร่วมด้วยค่ะ รวมถึงการออกกำลังกายเพื่อรักษาช่วงการเคลื่อนไหวไว้นะคะ การรักษานะคะ อย่างเช่นระยะปวด เราก็จะเน้นอาการลดปวดโดยการทานยาลดปวดลดอักเสบค่ะ ระยะข้อยึดติดเน้นเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวท่าทางการบริหารนะคะ แต่การรักษาวิธีที่แนะนำคือ ให้พบกับนักกายภาพบำบัดค่ะ เพื่อตรวจและประเมินอาการเพื่อวางแผนและให้แนวทางการรักษาตามระยะของโรคนะคะ จะช่วยทำให้อาการเนี่ยเป็นปกติเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะการรักษาโรคข้อไหล่ติดทางกายภาพบำบัดนะคะ ในข้างต้นเราได้บอกไปแล้วว่ามีการรักษาอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าคราวนี้เรามาดูว่าเครื่องมือทางกายภาพบำบัด แล้วก็กายภาพบำบัดเนี่ยสามารถช่วยรักษาอาการโรคข้อไหล่ติดของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเครื่องมือทางกายภาพบำบัดเนี่ยตัวไหนที่สามารถที่จะช่วยในการลดอาการปวดที่ข้อไหล่ของเราได้นะคะ เครื่องแรกก็คือการใช้คลื่นเหนือเสียงค่ะ หรือที่เรียกว่าอัลตราซาวด์นะคะ เครื่องนี้นะคะใช้ในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้กลับไปเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อลดอาการปวดและอาการอักเสบของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ ตัวที่2ก็คือการรักษาด้วยกระแสไฟฟ้าลดปวด ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกระแสไฟฟ้าลดปวดนะคะ ตัวนี้จะใช้ในการลดอาการปวดที่บริเวณกล้ามเนื้อข้อต่อ หรือใช้ในการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อที่มีอาการอ่อนแรงได้นะคะ ต่อมาก็คือการดัดดึงข้อต่อโดยนักกายภาพบำบัดนะคะ โดยนักกายภาพบำบัดเนี่ยจะทำการขยับดัดดึงข้อต่อของเราหรือคลายเนื้อเยื่อ คลายกล้ามเนื้อที่มีปัญหานะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ แล้วก็นักกายภาพบำบัดเนี่ยมีส่วนช่วยในการออกแบบท่าออกกำลังกายให้กับผู้ป่วยที่มีอาการปวดไหล่ข้อไหล่ติดได้นะคะ ต่อมาก็คือ ประคบร้อนแล้วก็ประคบเย็นนะคะสองอย่างนี้จะใช้เพื่อลดอาการปวดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือข้อต่อที่มีอาการอักเสบระยะเฉียบพลันหรือเรื้อรัง แต่ว่าประคบร้อนหรือเย็นจะใช้อย่างไรเวลาไหนนั้นเดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีในสไลด์ถัดไปนะคะ คราวนี้เรามาดูท่าออกกำลังกายสำหรับโรคข้อไหล่ติดกันนะคะ ค่ะ เราก็มาดูที่ระยะแรกกันนะคะ ระยะปวด ในระยะนี้นะคะ ทางกายภาพบำบัดนะคะจะมีการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดอย่างที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ เพื่อลดอาการปวด หลังจากนั้นนะคะ จะมีการวางแผ่นประคบร้อนก่อนที่จะมีการดัดดึงข้อต่อให้ออกห่างหรือแนบชิดกัน แล้วก็จะมีการประคบเย็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อลดอาการอักเสบนะคะ ในท่าออกกำลังกายเนี่ยท่าแรกในระยะปวดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในระยะปวดกันอยู่ ท่าแรกคือท่ายืนก้มตัวย่อเข่านะคะ แขนข้างที่ดีนะคะ เท้าไว้กับขอบโต๊ะหรือพนักเก้าอี้นะคะ เพื่อช่วยในการทรงตัว แขนข้างที่เจ็บนะคะ แกว่งแขนเป็นวงกลมให้ได้กว้างมากที่สุด ทำซ้ำกัน 5-10 ครั้ง อาจถือขวดบรรจุน้ำเนาะ เป็นตุ้มถ่วงไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เสริมการแกว่งแขนให้ได้กว้างมากขึ้นนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะ ให้เป็นท่ายืนดันขอบประตู ท่านี้นะคะท่ายืนดันขอบประตู วางมือข้างที่มีปัญหานะคะ ไว้ระดับอกที่ขอบประตูนะคะ ดังรูปภาพที่เราจะได้เห็นกัน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก้าวขาเคลื่อนลำตัวไปทางด้านหน้า พยายามให้ตัวให้หลังตรงไว้นะคะ ตอนเวลาเราก้าวขายืดไปข้างหน้าเนี่ยให้รู้สึกว่าบริเวณช่วงไหล่ด้านหน้าของเราเนี่ยมีการตึงนะคะ ค้างไว้ 30 วินาที ทำ3ครั้ง ช่วงระหว่างพักเนี่ยนะคะ ให้พัก 10 วินาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นยังอยู่ในท่าระยะปวดในระยะแรกนะคะ ต่อไปเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่นะคะท่านี้นะคะให้ยืนหันข้างเข้าหากำแพงนะคะ งอศอกขึ้น 90 องศา ออกแรงผลักหมุนแขนออกจากลำตัวให้ดันกับกำแพง ค้างไว้ 30 วินาทีนะคะ ทำ3ครั้ง ช่วงระหว่างพักนะคะ ให้พัก 10 วินาที ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ทางด้านหลังนะคะ ท่านี้นะคะให้ยกแขนข้างที่มีอาการปวดขึ้นนะคะ แล้วใช้แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ดันที่บริเวณข้อศอก ดึงศอกเข้าหาลำตัวนะคะ จนรู้สึกว่ามีอาการตึงที่บริเวณไหล่ทางด้านหลัง ค้างไว้ 30 วินาทีนะคะ ทำ3ครั้ง ช่วงระหว่างพักเนี่ยให้พัก 10 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปนะคะในระยะปวดนะคะ เรายังอยู่ที่ระยะปวดระยะแรกกันอยู่นะ ท่าต่อไปเป็นท่ายืนคว่ำมือถือไม้เท้าทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ให้เราสมมติว่าในรูปเนี่ยเป็นมีอาการปวดทางด้านไหล่ซ้ายนะคะ ให้หมุนแขนข้างซ้ายออกจากลำตัว ใช้แขนข้างที่ปกตินะคะ ช่วยดันไม้เท้าให้แขนหมุนออกให้มากที่สุด ค้างไว้ 30 วินาที ทำ3ครั้ง แต่ละครั้งพัก 10 วินาทีนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายละ เป็นท่านี้จะช่วยในการกางแขนออกทางด้านข้างนะคะ เป็นท่าวางแขนข้างที่มีปัญหาไว้บนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้น วางแขนข้างที่มีปัญหาวางไว้ที่โต๊ะนะคะ หงายฝ่ามือขึ้น เห็นรูปดังรูปไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ <laughs> แล้วก็เหยียดแขนไปให้ไกลที่สุดนะคะ ให้เรานึกถึงว่าเวลาเราจะเอื้อมมือไปหยิบแก้วที่อยู่บนโต๊ะค่ะ ท่านี้อาจจะยากหน่อย เอื้อมมือออกไปให้ไกลที่สุดนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ดันสะโพกออกมาฝั่งด้านตรงข้ามกับที่เราได้เอื้อมมือไปนะคะ ต่อมาเรามาดูในระยะที่2คือระยะติดแข็งนะคะ ในระยะนี้นะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดเฉพาะช่วงที่สุดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็อาการปวดเนี่ยจะลดลง ช่วงการเคลื่อนไหวของไหล่เนี่ยจะลดลง การรักษาโดยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีการใช้ความร้อนลึกหรือตื้นนะคะ ก่อนที่จะมีการดัดดึงข้อต่อ ในท่าแรกนะคะ เป็นท่ายืนท่ากางแขนข้างที่เจ็บให้ศอกงอ 90 องศา ให้แขน ช่วงล่างนะคะ วางบนราวหรือบนขอบหิ้งนะคะ ย่อเข่าทั้งสองข้างลงจนรู้สึกตึงและเจ็บที่หัวไหล่เล็กน้อยนะคะ นับ 1-5 แล้วหย่อนให้หายตึง ทำซ้ำ 10 ครั้งนะคะ ท่าต่อมาก็คือ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่เวลาใครที่แบบ เอามือไขว้หลังไม่ได้นะคะ ท่านี้จะช่วยได้เลยคือถ้ายืนให้แขนข้างที่เจ็บไขว้ไปข้างหลังนะคะ ระดับสะโพก โดยให้หลังมือนะคะ หันเข้าหาสะโพก มือข้างที่ดีจับไม้พลอง ยกแขนขึ้นลง งอศอกหย่อนไม้พลองลงไปหามือข้างที่เจ็บให้สูงขึ้น จนรู้สึกเจ็บเล็กน้อยนะคะ ดังรูปเลย นับ 1-5 ครั้งไว้นะคะ แล้วหย่อนแขนข้างที่เจ็บให้หายตึง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่านี้ถ้าหากว่าไม่มีใครมีไม้พองนะคะ สามารถที่จะใช้ผ้าเช็ดตัวแทนไม้พองได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่ายืดนะคะ ท่านี้นะคะเป็นท่ายืนหันหน้าเข้าหาฝาผนังค่ะ ยืนห่างจากฝาผนังประมาณ 1 ฟุตนะคะ ยกแขนข้างที่ไหล่ติดไปข้างหน้าให้ศอกตรงใช้นิ้วไต่ขึ้นฝาผนังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พยายามเลื่อนปลายนิ้วให้สูงขึ้น ด้วยการเดินเข้าหาฝาผนังจนรู้สึกตึงและเจ็บเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นค่อยถอยออกมานะคะ ทำซ้ำวันละ 10 ครั้ง ควรยืนให้หลังตรงนะคะ ไม่แอ่นเนาะ ถ้าหากว่าหลังแอ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้องศาของข้อไหล่เราอยู่แล้ว ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณคอนะคะ ท่านี้นะคะจะทำง่ายหน่อยให้เรานั่งคว่ำหน้าเหยียดแขนบนโต๊ะนะคะ วางแขนทั้งสองข้างไว้บนโต๊ะ เหยียดศอกคว่ำฝ่ามือลงพยายามก้มศีรษะลงจนรู้สึกตึงบริเวณคอแล้วก็ข้อไหล่นะคะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อไหล่นะคะ เป็นท่าดันแขนยกตัวขึ้นนะคะ ค้างไว้ 1-5 วินาที แล้วทำซ้ำ 10 ครั้งนะคะ ท่านี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงบริเวณข้อไหล่เนาะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เป็นท่ายืนดันศอกเข้ากำแพงค่ะ หันหน้าเข้าหากำแพง เหยียดแขนและแตะมือไว้ที่กำแพงนะคะ หลังจากนั้นให้งอศอกให้แนบชิดกับกำแพงและออกแรงดันเข้ากำแพง ค้างไว้ 30 วินาทีนะคะ ทำครั้ง 3 ครั้ง ช่วงระหว่างพักนะคะ ให้พัก 10 วินาทีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ระยะฟื้นตัวนะคะ ในระยะนี้นะคะ จะอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณ 5 เดือนถึง 2 ปีค่ะ เรามาดูท่าออกกำลังกายกันนะคะ ท่าออกกำลังกายรอบสะบักด้วยยางยืดนะคะ นั่งหลังตรง ยกแขนขึ้นระดับไหล่นะคะ มือทั้งสองข้างจับยางที่ยึดไว้นะคะ จากนั้นหนีบสะบักเข้าหากันค่ะ นั่งหลังตรง ดึงค้างไว้ 30 วินาทีนะคะทำซ้ำนะคะ 3 ครั้ง สามารถพักได้ช่วงระยะเวลาพักเนี่ย 10 วินาทีค่ะ ท่าที่2นะคะ จะเป็นท่ายืนตรงค่ะ ยืนหลังตรงวางแขนแนบข้างลำตัวนะคะ มือทั้งสองข้างจับยางยืดนะคะ จากนั้นออกแรงเหยียดแขนไปทางด้านหลังค้างไว้ 30 วินาทีค่ะ ทำซ้ำ3ครั้งนะคะ ท่าต่อไปเป็นการออกกำลังกายรอบสะบักด้วยยางยืดค่ะ หันหน้าเข้าหากำแพงนะคะ โดยให้ไหล่ด้านที่ไม่มีอาการเจ็บอะค่ะ เข้าหากำแพง จากนั้นใช้แขนข้างที่เจ็บนะคะ ถือยางยืดและงอศอกไว้ 90 องศาค่ะ หนีบศอกเข้าข้างลำตัว จากนั้น ออกแรงหมุนแขนออกห่างจากลำตัวนะคะ นับ 1-5 แล้วปล่อยค่ะ ทำซ้ำ 10 ครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะคือการออกกำลังกายรอบสะบักด้วยตุ้มถ่วงน้ำหนักค่ะ ให้หันหน้าเข้าหาโต๊ะนะคะใช้แขนข้างที่ไม่เจ็บค่ะจับที่ขอบโต๊ะยืนห่างจากขอบโต๊ะเล็กน้อยก้มตัวลงนะคะมือข้างที่เจ็บจับตุ้มถ่วงไว้จากนั้นออกแรงยกแขนขึ้นและก็ต้องงอศอกร่วมด้วยนะคะศอกตั้ง90องศาทำ10ครั้งทั้งหมด3เซตค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการดูแลตนเองที่บ้านนะคะ การดูแลตนเองที่บ้านนะคะเราสามารถทำด้วยได้หลายวิธีค่ะทั้งวิธีประคบเย็นเมื่อมีอาการอักเสบนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าขณะนี้เนาะเรามีอาการอักเสบให้สังเกตโดยที่เราจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนในช่วงนี้นะคะเราเลือกที่จะประคบเย็นเข้าไปก่อนค่ะ เราจะประคบร้อนนะคะเมื่อมีอาการปวดล้าปวดเมื่อยหรือว่ารู้สึกกล้ามเนื้อยึดเป็นแนวยาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ประคบร้อนได้หรือว่าก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายตามท่าด้านต้นที่แนะนำมานะคะเราสามารถประคบร้อนก่อนได้เพื่อคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ไปยืดกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งได้ค่ะหรือการออกกำลังกายรอบๆข้อไหล่ตามท่าที่เราให้มานะคะหรือท่ายืดกล้ามเนื้อดังข้างต้นค่ะแล้วก็แนะนำให้ไม่นอนทับแขนข้างที่มีอาการปวดนะคะซึ่งการที่เราพบกับนักกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะทำให้อาการของโรคนะคะได้หายได้ไวขึ้นมีอาการปกติไวขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือการที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมีวินัยขยันออกกำลังกายและยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองค่ะก็จะทำให้โรคที่เราเป็นอยู่ภาวะข้อไหล่ติดเนี่ยค่ะดีขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับการท่าออกกำลังกายแล้วก็โรคข้อไหล่ติดนะคะก็มีประมาณนี้นะคะถ้าหากว่าใครมีคำถามที่สงสัยนะคะสามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะ มีทางบ้านมีใครสงสัยอะไรบ้างไหมเอ่ย หรืออยากจะให้หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะเราสามารถที่จะได้นำมาปรับปรุงในครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับก็ในช่วงนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีคำถามอะไรเข้ามานะคะแต่ว่าสำหรับใครที่กลับมาคิดว่าเอ๊ะ คนทางบ้านของเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่าสนใจที่จะรับคำปรึกษานะคะสามารถส่งข้อความปรึกษานักกายภาพบำบัดทางออนไลน์ได้เลยค่ะโดยใช้ QR code ทั้งสองที่เห็นอยู่ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับ QR code นะคะ เราจะมีคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ การ LIVE สดของเรานะคะ สามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการบันทึกคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ไว้ให้ที่หน้าเพจนะคะ ค่ะก็ วันนี้ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังการ LIVE สดการให้ความรู้เกี่ยวกับ Frozen Shoulder หรือภาวะข้อไหล่ติดในวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะนักกายภาพบำบัดนะคะน้องเติร์ดนะคะ แล้วก็
น้องเตยค่ะ
น้องเตยค่ะ ก็ขอจบการ LIVE สดเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ